สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับช่องมาดามบูDK คือเก่าจ้ะ มื้อนี้มาดามบูสิพาพี่พาน้องเข้าป่าไปเก็บเห็ดค่ะ วันนี้ก็วันสุดท้ายแล้วเนาะ พรุ่งนี้ก็ มื้ออื่นก็เป็นอากาศที่บ่ดี มีฝนตก สิเข้าหน้าหนาวแล้วพี่น้อง สิเข้าหน้าหนาวแล้ว มื้อนี้ก็เลยลองเบิ่งเสี่ยงโชค ไปเข้าป่ากันจ้ะพี่น้อง เห็ดมันปูพี่น้อง เห็นทางอื่นเพิ่นดอกใหญ่บ่เหลือบ่หลา อันนี้ดอกน้อยๆ ตะเปาะตะแปะพี่น้องเอ้ย ถุงมือก็บ่ใส่ โอ้ย ยุง น้อยๆ ตะเปาะตะแปะ ดอกบ่ใหญ่คือเขาเด้อพี่น้อง ดินมันแห้ง ดินมันแห้งแล้วจ้ะเนาะ มันเลยดอกบ่ใหญ่ นี่จ้ะ เบิ่งยุง ตัวบักเอฟเลยพี่น้อง เบิ่งยุง ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เสียงปืนพวกอันนายพราน เพิ่นพากันยิง โอ้ย เฒ่าแล้วพี่น้อง ยุง เห็ดหน้าแหล่ ผิดหวัง ผิดหวังอีกคือเก่าจ้ะพี่น้อง โอ้ย มาหาเห็ดบ่ได้เห็ด ย่างจนขาลาก มาให้หินเจาะยุงเจาะซื่อๆ บ่ได้เห็ด บ่ได้เห็ดจักดอก ได้เห็ดมันปูบ่ถึงห้าดอกพี่น้อง <laughs> อยากหัวเจ้าของ ย่างจนว่าขาลาก บ่มีเห็ด ดินมันแห้งพี่น้อง ดินแห้งแห้ง ที่ย่างออกมาอันมื้อนี้ เพราะว่ามื้ออื่นฝนสิตกหมดมื้อเลยทั้งอาทิตย์เลย แล้วก็ดินฟ้าอากาศก็สิเปลี่ยนเนาะจ้ะเนาะ จากหน้าร้อนก็จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ มื้อนี้มาดามก็เลยเลาะมาเบิง เลาะมาเบิงป่าจ้ะพี่น้อง บ่มี เงียบกริบมิดซีรีจ้ะพี่น้อง ก็ถือว่ามาย่างเอาเหื่อเอาแฮงเนาะจ้ะเนาะ มาย่างเอาเหื่อเอาแฮงเถอะพี่น้องจ้า บ่ได้ก็ซ่าง ถือว่ามาย่างเอาเหื่อเอาแฮง นี่แหละค่ะ ชมบรรยากาศป่าบ้านเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็เป็นป่าของประเทศเดนมาร์กค่ะ ป่าเนี่ยมาดามก็บ่คุ้นเคยดอกพี่น้อง ย่างหาย่างเลาะเบิ่ง คึดฮอดอัน คันหน้าหาเห็ดเนี่ย คึดฮอดแต่อันบ้านเก่า บ้านเก่าป่าใหญ่ แล้วก็ป่าก็อยู่ใกล้บ้าน ขับรถไปก็ 6 นาที 5 นาที 6 นาทีก็ฮอดป่า ย่างเข้ามาในป่า ไม่ถึง 10 นาทีก็แบกเห็ดออกมาแบบหูตาเหลือกเลยพี่น้อง บ่มีแต่อันช่องฟรีซสิเก็บนี่ล่ะจ้ะ คันอยู่ฝั่งนั้น อยู่ฝั่งพุ้นนะพี่น้อง อยู่ฝั่งอันบ้านหลังเก่าข่อยนี่ เห็ดเลือกเอาได้จ้ะพี่น้อง เราเดินเลือกเอาเลย สิเอาแบบตูม สิเอาแบบบาน สิเอาแบบกำลังตูม กำลังบาน สิมีเบิด มีทุกเวอร์ชั่นค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าทางนี้มาดามย้ายมาอยู่ใหม่ ยังไม่คุ้นเคยกับป่าเนาะ บ่รู้ว่าเห็ดเพิ่นออกบ่อนใดออกจั่งใดจั่งซี้นะ ก็มาดามก็ต้องย่างเลาะย่างหา เมื่อยแหน่จักหน่อยจ้ะพี่น้อง อันนี้คือต้นสนนะคะ นี่ค่ะ ต้นสน บ่มีเห็ดให้เก็บ ก็เอาบรรยากาศในป่านี่แหละ มาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้มาดามก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ ต่อไปจ้ะ เข้าป่าเจองูพี่น้อง สิ สิ